มาค่ะ มาต่อกันนะคะ หลังจากที่เมื่อกี้เราอบไว้นะคะ ทาดานโอ้โห เพื่อนๆคะ ไส้แตกค่ะ ปรากฏว่าไส้แตก ไม่เป็นไรนะคะ เราทำกินเองค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าไส้มันเละไปนะคะ นะคะ จริงๆมันก็จะร้อนนะคะ เราจะใช้ กลับอีกด้านหนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่ถนัดนะคะ ใช้มือเลยแล้วกัน ค่อยๆทำนะคะ อย่าโดนโหลแก้วนะคะ มันร้อนค่ะ ค่อยๆ พอดีที่จับอีกตัวหนึ่งหาไม่เจอค่ะ ก็เลยต้องใช้มือ ไส้ แตก เยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่ากรอบดีค่ะ ค่ะ กลับมาอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ กลับทุกชิ้นเลยนะคะ กลับทุกชิ้น แล้วก็อบอีกรอบหนึ่ง ประมาณ 10 นาที 20 นาทีน่าจะพอดีค่ะ โอ้โห ท่านผู้ชมคะ ไส้สับปะรดของเรา ไส้แตกค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ทำกินเองนะคะ ก็ ปิดฝา อบอีกรอบหนึ่งนะคะ ประมาณ 20 นาทีพอค่ะ